เข้าป่าไปหาหน่อไม้กันค่ะ ระหว่างทางไปน้องฟ้าเจอเห็ดโคนด้วยค่ะทุกคนเยอะมาก เห็ดโคนก็จะรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มๆแบบนี้ มีใครชอบกินเห็ดโคนบ้างไหมคะ อันนี้น่าจะได้กินเป็นมื้อแรกของปี น้องฟ้าบอกเลยค่ะว่าปีนี้เห็ดค่อนข้างออกช้ากว่าทุกปี แล้วก็ออกน้อยมากด้วยค่ะ อืมชอบบรรยากาศเก็บเห็ดแบบนี้มากเลยค่ะ อยู่กับป่าอยู่กับเขาไม่มีอดแน่นอน ช่วงนี้น้องฟ้าเขาเข้าป่าไปหาของป่าบ่อยมากเลยค่ะ ทุกคนชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่าคะที่น้องฟ้าเก็บอยู่ที่บ้านก็จะเรียกว่าเห็ดโคนเล็กค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเห็ดโคนใหญ่ ดอกก็จะใหญ่กว่านี้มากๆเลย แต่ไม่ว่าจะเจอเห็ดโคนเล็กหรือเห็ดโคนใหญ่น้องฟ้าก็ดีใจหมดเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ความสุขเล็กๆของคนเรา ได้เห็ดแล้วก็ไปหาหน่อไม้กันต่อค่ะ ตอนนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยค่ะ ทุกคน ฟ้าครึมๆแล้วก็ฝนลงเม็ดแล้วด้วย ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมน้องฟ้าเอาหน่อไม้กลับไปเยอะจัง น้องฟ้าจะเอาไปฝากให้กับญาติๆนั่นเองค่ะ เอาหน่อไม้ไปฝากทีไรญาติๆก็ดีใจมากเลยค่ะ สุขทั้งคนรับแล้วก็สุขทั้งคนให้ อุ๊ยอุ๊ยดูสิคะทุกคน ตรงที่น้องฟ้าหาหน่อไม้เจอเห็ดโคนใหญ่ค่ะ เห็ดโคนใหญ่หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เทียบกับหน้าให้ดูแล้วก็คือใหญ่มาก ตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาด้วยหนาวหนาวรีบกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน บายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ